กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมสุลต่านเอเช่นเคยนะครับผมมาฮะคุณผู้ชมก็มีสาวสวยท่านหนึ่งนะครับขอเกม Lara Croft มานะครับผมก็ไม่บอกทุนนะครับผมก็จะลองสัก ห้าพัน แล้วกันนะครับผมนะอ่ะไม่เคยเล่นเลยนะครับมาลองกันผมว่า ห้าพัน bet ห้าสิบน่าจะกำลังดีนะครับผมก็ ไปลองหมุนดูครับ โอ้แต่เอฟเฟกต์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าวไปสอง เฮ้ยไม่จ่ายเลยอ่ะมีเทอร์โบไหมวะเนี่ยเทอร์โบดิ เฮ้ยคืออะไร อ๋อมีเก็บเหรียญ อ๋อจ่ายแล้วทำลาย
There we are.
อ๋อจ่ายแล้วจ่ายต่อโอเค โอเคเข้าใจได้ อืม combo ก็จะคูณด้วยโอเคเข้าใจเข้าใจละเข้าใจได้ครับ เอ้ยน่าสนใจนะครับเราจะเก็บไปเหรียญถึงเมื่อไหร่เนี่ยเหรียญเนี่ย เก็บเหรียญเหรียญจะเป็นวายด้วยนะครับผมโอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ ยาวไป กุ้งกิงกุ้งแกง ลอง auto ดูนะครับสักห้าสิบรอบ หืมมีหนังสือด้วย อุ้ยฟ้าประคลาย ขอเพิงสวย เอามาดิเฮ้ยเชือกแถวสองยังไงอะ ไม่มานะครับผมนะโอเคสามร้อยฮะ วนเวียนอยู่แถวทุนนะครับผมนะเจ็บอยู่นิดหน่อยครับผมไม่เป็นไรผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ เฮ้ยภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมรายจ่ายก็ดีกว่า roma นะ คล้ายๆ roma นะครับเกมนี้ แต่ roma ไม่มีคูณนะครับ roma เก็บแบบจำนวน combo เก็บเหรียญไปอีกแล้วแล้วมันจะเก็บถึงไหนเนี่ยคุณผู้ชมใครจะรู้เนี่ยใครรู้บอกผมด้วยฮะ แล้วพวก grand พวก major อย่างนี้มายังไงอะ
There we are.
สองร้อยครับผมคือยังไง minor major grand แม่งสองแสนห้าเลยเหรอมันจะทำไงให้ได้อะ โอเค จอลาคี สวยงามฮะ ขาดเชือกแถวสองนะครับไม่งั้นมันเถอะ จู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 เอาเฮ้ยโอ้โหสองเล่ม อยากรู้ว่ามันต้องกี่เล่มอ่ะสามเล่มมั้งผมว่าอยากเห็นฟีเจอร์มันเหมือนกันนะครับ ผมว่าตัวคูณต้องเพิ่มขึ้นแน่เลย เอออาจจะเป็นอย่างนี้เหมือนพวก Queen of Duty อะไรอย่างเงี้ย นะหลัดหญิงหลัดชายอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มาดิครับตัวแพงนะด้วย โอ้ครบเพลิงขาดแถวแรกครับผมไม่งั้นมันถึง ตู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 หน้าหมา จระเข้ไอสัตว์ไม่ใช่หมา <laughs> ขอโทษ โอ้โห อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ สวยงามครับ คูณสามต้องเน้นคอมโบเยอะๆมันจะได้คูณห้ายาวๆนะครับผมมันถึงจะบันเทิงนะฮะ สวยงามฮะ จระเข้แถวแรกครบเพลิงมาสวยจระเข้แถวแรก โอ้โหเป็นครบเพลิง กุรุงกริงเก็บไปถึงไหนอะแล้วใครจะรู้อ่ะคุณผู้ชม อยากอยู่จนเห็นจังอ่ะ มันจะเก็บไปถึงยังไงอ่ะมีใครรู้ไหมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับครั้งแรกเลยซิงๆเลย ก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ อยู่เท่าๆเดิมนะครับผมนะโดนมาสี่ห้าร้อยนะครับประมาณนี้ กูดุกูกูกูสวย เออมาดิ โอ้เขาเพิ่งค่ะแถวแรกฮะ ร้อยยี่เกมมันหมุนช้าๆหน่วงหน่วงไงไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม นี่คือเทอร์โบแล้วนะครับมันไม่แบบบึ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 ้มบึ้มบึ้มอ่ะ อะไรอ่ะ มันก็หลายหมุนแล้วนะเพื่อนขอดูฟีเจอร์หน่อยดี
There we are.
เก็บเหรียญไปหนึ่งรอบ เออเก็บเหรียญไปหนึ่งรอบ
Right.
จะเก็บไปกี่เหรียญนะ พันเหรียญอย่างงี้เหรอ โดนไปหกร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้
Yes.
สวยไปประกายฮะ ก็เพิ่ง
There we are.
ไม่มา ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยโอเค โอ้ เห็นแล้วโอ้ สวยติกน้ำ สวย เพิ่ง ไม่มา ผมว่าขยับเบ็ดแม่งเลย ขยับเบ็ดเลยแต่ภาพสวยจริงนะคุณผู้ชมผมบอกเลยภาพสวยมากนะ เออภาพเขาสวยจริงนะครับเดี๋ยวครบห้าสิบเราขยับเบ็ดเบ็ดร้อยเลย จบจบไป เออเริ่มแม่งเริ่มไม่จ่ายละ เบ็ดร้อยไป ห้าสิบรอบ รอดก็รอดล่วงก็ล่วง เงียบเหงาอ่ะ เขาเรียกเกมกินซึมเปล่าสไตล์สไตล์เกมประมาณนั้นเกมแบบ ซึมซึมกินไปเรื่อยๆกินนิ่มๆกินเนียนๆ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยยังไม่มีบิ๊กบอกบิ๊กวินสักดอกเลยนะคุณผู้ชมนะ ดูมันเงียบ โดนไปจะสองพันแล้วเนี่ย โอ้ เอาแล้วไง แล้วเปลี่ยนเบ็ดอย่างนี้ต้องเริ่มเก็บใหม่ไหมเนี่ยไอเหรียญเนี่ยหรือยังไง หรือหนึ่งเหรียญจะมีมูลค่ามากขึ้นอย่างนี้หรอ จะได้เห็นสักฟีเจอร์ของมันไหมเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ครับผม มอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง <laughs> ไม่มีคอมโบคอมจอยเลยฮะหลังๆมา ซึมๆว่ะ แม่งโดนสองพันละ ชิบหายแล้วกู น่ารอดว่ะ อุ้ยสองเหรียญครั้งแรกเพิ่งเอา เพิ่งเคยเห็นสองเหรียญนะครับ โอ้มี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 การมามากกว่าหนึ่งเหรียญด้วย โอเค เข้าใจได้ครับ ว้าว โอเค ติกน้ำ สวยงามอลามแท้ ไม่เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม ซึมอ่ะ เกมกินซึมอ่ะเขาเรียกเงี้ย ยี่สิบสองหมุนผ่านฮะ โอ้โหสองเล็บอีกแล้ว มาอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ แม่งขวางรายจ่ายกูด้วย คูณห้านี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ อุ้ยเหรียญเริ่มพูนขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม มันพูนขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ อ่า อะไรวะเนี่ย พี่คนที่ขอเกมนี้อ่ารบกวนบอกผมด้วยนะครับ ว่าฟีเจอร์มันเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ ดูท่าแล้วผมเป็นร้อยหมุนแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้เห็นสักฟีเจอร์นะครับ ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะ เปิดซิงเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ มีคนขอมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ เพิ่งได้เล่นให้นะครับ โอ้โห สวยงามสองเหรียญ เหลือพันเจ็ดแล้วอะผมว่าไม่ไม่ไม่ไหวแน่เลยอะไม่ได้ดูแน่เลยอะฟีเจอร์อะ เจ๊งทุกเปิดตะเลิดทุกไม้แบบนี้ เอาอะไรไปรอดล่ะครับพ่อหนุ่มเฮ้ย กกกกกเป๋า เป๋า ไม่มาเหมือนเดิม เกมอะไรวะเนี่ย ขอเกมอะไรมาเนี่ยภาพสวยมากเลยอ่ะแต่มึงไม่ให้อะไรไม่แจกไม่เจิกไม่อะไรเลยอ่ะแบบกินไปเรื่อยๆอ่ะ กินแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะคือไปเรื่อยๆเลยอ่ะคือแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชม เริ่มจะบ่นแล้วเนี่ย โอ้โหเอาสิบนาทีขึ้นมา เหรียญมันก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย ตังค์หมดก่อนแน่เลยว่ะสงสัยไม่ได้เห็นฟีเจอร์เหรียญแน่เลยว่ะ โอ้ยคุณผู้หญิง ไม่มาโหถ้ามา โอ้ โอ้หลายเหรียญแล้วนะอยากเห็นนะ เรียบร้อยผมว่าไม่เพียงพอฮะ เงินเราไม่น่าพอ ครบเพลิง เรียบร้อยครับผมหมดดา จบเจ้าไม่แล้วหรือ อ่านี่ประวัติ อ๋อสุ่มรางวัลแจ็คพ็อต อืมก็เอาเหรียญมาสุ่มรางวัลแจ็คพ็อตโอเค โอ้โหแม่งกว่าจะเต็ม สามอันก็ฟรีไปรอบอาจจะมีเงินเพิ่ม โอเคผมก็ไม่ได้เห็นนะครับคุณผู้ชม ก็อาจจะหงอยๆนิดนึงนะครับไปไม่เป็นไร นะครับก็ เกมหน้าค่อยแก้มือกันใหม่นะครับอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ได้เห็นสักฟีเจอร์ไปแล้วบ๊ายบายเว้ย ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะได้รางวัลแกนนะครับยากยาก
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing. My whole world has shifted.